คือที่มีโครงการ ที่โคกหินขาวนี้นะครับ เนื่องจากว่าโคกหินขาวเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เป็นขบวนการที่ประชาชนเขาลุกขึ้นมา เพื่อที่จะบอกกับสาธารณะแล้วก็ช่วยกันปกป้องทรัพยากร ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่และวิถีชีวิตของเขา ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2535 มาแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ พี่น้องชาวบ้านก็พากันลุกขึ้นมา ที่จะบอกกับสังคม บอกกับผู้มีอำนาจรัฐ ให้ได้รับรู้ว่าชีวิตของเขาอยู่ที่นี่แล้วจะที่จะเอาอะไรมาใส่เขาตามนโยบายการพัฒนาของรัฐเนี่ยนะครับ ก็ต้องควรระมัดระวัง แล้วชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง แต่พอมาถึงช่วงของระยะเนี่ยนะครับที่มีโครงการนี้ก็คือ ทางคณะกรรมการโครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชนของภาคอีสานเนี่ย ก็เห็นว่าจากนี้ไปเนี่ยการขยาย การพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีมากขึ้น หนึ่งในนั้นเนี่ยที่สาธารณประโยชน์ ที่มันมีมากพอที่ผู้ประกอบการเขาสนใจเนี่ยก็คือที่โคกหินขาว ฉะนั้นแล้วโคกหินขาวก็คือที่หนึ่งที่การพัฒนาจังหวัดขอนแก่นได้ปักหมุดไว้ แต่ก็ประเด็นนึงคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธนะว่าเราไม่ได้ปฏิเสธการพัฒนา แต่ประเด็นของเราคือว่าการพัฒนาเหล่านั้นจะต้องเห็นหัวประชาชนหน่อย การพัฒนาเหล่านั้นจะให้ประชาชนเขาได้มีส่วนร่วมใช่ไหมครับได้คิดวางแผนกำหนดยังไง เราต้องการอยากจะให้ทั้งอุตสาหกรรมและประชาชนนี้อยู่ร่วมกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ยโครงการนี้ก็คือว่าถ้าหากโครงการนี้เข้ามาก็หวังว่าในส่วนของทั้งนักศึกษาซึ่งเป็นน้องเป็นทำงาน activist นี้อยู่แล้วนะครับเรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มาคุยใช่ไหมครับ มาสร้างความเข้าใจกับชุมชน เพื่อที่จะให้ชุมชนได้ระมัดระวังใช่ไหมครับมากขึ้นว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมมันจะมีผลกระทบด้านบวกด้านลบยังไง เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถึงขึ้นมาถึงมีโครงการนี้ขึ้นมารับ ประเด็นนี้
ถ้าโรงงานเข้ามาแม่คิดว่านี่ อันดับแรกล่ะ ที่มันมีผลกระทบคือ ชาวบ้านนี่ต้องสูญเสียที่ดินทำกิน อันที่สอง ผลกระทบอันต่อไปก็คือ น้ำเสียสิลงในพื้นที่ชุ่มน้ำของเฮา พื้นที่ชุ่มน้ำนั่นก็คือห้วยเสือเต้น ที่เฮาใช้ทำประโยชน์ในการทำการเกษตรมั่ง ในการทำอุปโภคบริโภค ประปาหมู่บ้านจั่งซี้นะ รอบๆ บริเวณนั้นคือใช้น้ำอยู่ในหั้นหมด สองตำบล ตำบลน้ำพองกับตำบลสะอาด 17 หมู่บ้านที่ใช้น้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำห้วยเสือเต้นนั่น แม่เลยว่าถ้าโรงงานมาปุ๊บนี่ น้ำมันต้องเสียอยู่แล้ว มันสิเดือดร้อนแล้ว มันก็สิมีการแย่งน้ำเฮา เพราะว่าเฮาทำการเกษตรแม่นบ่ ถ้าโรงงานมาปุ๊บ มันก็ต้องแย่งน้ำเฮาขึ้นไปใช้อีกอันหนึ่ง แม่เลยว่า อยู่แต่โรงงานเนี่ย ก็คือพอแล้ว มันหลายแล้วโรงงานน้ำพองนะ แม่เลยว่าพอแล้ว ขอให้เป็นพื้นที่ของเกษตรกรซะ น้ำก็เป็นน้ำของไทบ้านซะ ให้ไทบ้านใช้ในด้านเกษตรซะ จั่งซี้นะ อาหารการกินของเฮาก็ให้มันได้อยู่ยั่งยืนไปกับลูกกับหลานเฮาต่อไปจั่งซี้นะ พอมีลูกดาวดินเข้ามาปุ๊บเนาะ พวกแม่เลยว่า เออ ดี มาให้ความรู้เรื่องสิทธิ สิทธิชุมชน หมู่แม่ก็รู้จักสิทธิชุมชน ต้องรู้จักลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิ์ในหมู่บ้านในชุมชนของเจ้าของเนาะ ก็คือเห็นแล้วว่าโคกหินขาวเฮาขึ้นมาปกป้องมันได้อยู่ รอบนี้เฮาก็ต้องปกป้องให้มันได้ ก็มีความฮึกเหิมในใจว่ากูต้องชนะจั่งซี้นะ หมู่แม่คิดว่ากูต้องชนะ แต่ว่าหาวิธีชนะบ่ทันได้ ก็เลยพอดีลูกก็มาให้ความรู้กับเฮา แม่คิดว่าการขับเคลื่อนที่หมู่แม่หยุดไว้ขณะนั้น แค่รอศาลนี่ คือเป็นการหมดทางตันแล้ว หมดทางไปแล้วของไทบ้าน พอลูกเข้ามาปุ๊บ ลูกก็เลยพามาเคลื่อนใหม่ และเริ่มต้นเคลื่อน เข้าจังหวัดไปหาผู้ว่า ตอนนั้นผู้ว่าก็เลยเห็นความสำคัญของเฮา เขาก็เลยยอมมาเจรจา ปกติแล้วเขาสิบ่คุยกับเฮา บาดนี้ก็เลยตั้งโต๊ะเจรจากันได้ พอดีก็มาลงพื้นที่ พวกเฮาก็อยากให้เขาเจ้ามาลงพื้นที่ว่า เนี่ย โรงงานนี่มันอยู่สูงกว่าน้ำ กว่าชุมชน แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ใกล้แหล่งชุมชนเฮาเนี่ย เฮาสิมีผลกระทบมากมาย เพราะว่าเฮาพอแล้ว โรงงานมันมีผลกระทบกับเฮาหลายแล้ว เพราะว่าโรงงานมันเต็มแล้ว ก็เลยว่าหยุดไว้เท่านี้ เพิ่นก็เลยเห็นความสำคัญ เพิ่นก็เลยลงมาเบิ่ง ก็เลยดี เลยว่า เออ ดี ซุมลูกเข้ามา ก็เลยพากันเคลื่อนไหวแม่คิดว่าถ้าบ่มีลูกหมู่แม่ก็สิแพ้เขาล่ะศาลก็สิบ่ตัดสินให้หมู่แม่ชนะดอกแม่คิดว่า
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือเรื่องของการให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งเรามองว่า ข้อจำกัดอันหนึ่งของการทำงานของภาคประชาชนในปัจจุบันก็คือว่าคณะทำงานของภาคประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มอยู่ในช่วงของวัยกลางคนนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะบางจุดก็เริ่มมีความอิ่มตัวในการพัฒนาแล้วนะฮะเพราะว่าทำงานเคลื่อนไหวกันมานานนะครับต่อสู้แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสังคมในหลายๆด้านทำงานในพัฒนาในหลายมิติแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมิติทางสังคมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ กระแสการเปลี่ยนแปลงโดยอาศัยกลไกของโลกาภิวัตน์นะฮะการเชื่อมโยงของข้อมูลข่าวสารตั้งแต่ระดับท้องถิ่นจนถึงระดับโลกเนี่ยในปัจจุบันมันทำงานได้อย่างรวดเร็วซึ่งกระบวนทัศน์ในการทำงานแบบนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเราจะต้องมีการสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อ รองรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้และสามารถใช้การเปลี่ยนแปลงนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาได้อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เราเล็งเห็นว่ากระบวนการนักศึกษา น่าจะเป็นจุดจิ๊กซอว์ตัวจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้กลไกระหว่าง คนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเราจึงเล็งมาที่ว่า จะมีนักศึกษากลุ่มไหนบ้างในมหาวิทยาลัยที่จะสามารถทำงานตรงจุดนี้ได้ นะฮะซึ่งในประเด็นตรงนี้เนี่ยเราคุยกันเยอะนะครับว่านักศึกษาที่ควรจะเข้าร่วมโครงการนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องคิดในระดับแรกคือว่าเป็นนักศึกษาต้องมีผลงานและคือหรือว่ามีความกล้าหาญแล้วก็มีการทำงานอยู่ในพื้นที่อยู่ แล้วเป็นเบื้องต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมองว่า ถ้าเราจะพัฒนาคนรุ่นใหม่ต้องพัฒนาจากบนพื้นฐานของคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์และ มีกลไกในการทำงานอยู่แล้วอันนี้คือบทบาทหน้าที่สำคัญของกลุ่มดาวดินก็คือการเข้ามาให้ความรู้ประชาชน 2 การทำงานร่วมกับประชาชน 3 การตั้งศูนย์ประสานงานซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานข้อมูลข่าวสาร 4 คือการทำหน้าที่ในการ พัฒนาในเชิงเชื่อมโยงเครือข่ายของนักศึกษาที่มีต่อการพัฒนาชุมชน ครับ
ดังนั้นจึงสรุปวัตถุประสงค์ทั้งหมดได้ว่า เพื่อศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีชีวิตวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ในบริเวณพื้นที่โคกหินขาวตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น และเผยแพร่กฎหมายสิทธิมนุษยชน ให้เกิดการตระหนักถึงความสำคัญของหลักการสิทธิมนุษยชน ตามระบอบประชาธิปไตยในพื้นที่โคกหินขาว รวมไปถึงเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรชุมชน ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแนวทางการพัฒนากลุ่มพัฒนาเกษตรกรเลิงนกทาไทยเจริญจังหวัดยโสธรนั้น เพื่อเป็นการพัฒนาและยกระดับเกษตรกรแนวหน้าทางเกษตรกรรมของเกษตรกร ให้เป็นต้นแบบในการพัฒนาสู่การขยายภาคเกษตรกรรม และเป็นการพัฒนาสมาชิกและเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินทุกระบบของเกษตรกร อีกทั้งยังพัฒนาการทำการผลิตที่ครบวงจร ใช้เกษตรธรรมชาติผลิตอาหารปลอดสารพิษ ลดรายจ่ายเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการแปรรูป มีความสามารถทางการตลาด สามารถสร้างผลผลิตพึ่งพาตนเองและเกื้อกูลกันในสังคม รวมไปถึงการมีกระบวนการสร้างเครือข่ายองค์กรเกษตรกร พัฒนาการจัดการรายได้แบบมีส่วนร่วม และการเงินด้วยการสร้างสถาบันการเงินวินัยทางการเงินของเกษตรกร เพื่อเป็นการออมและลดต้นทุนการผลิต
วันนี้เป็นวันที่พี่น้องเกษตรกรจาก จังหวัดยโสธร จำนวน2อำเภอ15ตำบล นะ มารวมตัวกัน เพื่อจะนำความสำเร็จในการทำเกษตร ธรรมชาติ มาแลกเปลี่ยนบทเรียนประสบการณ์และขยายผล พี่น้องครับ ต้องเข้าใจว่า ปัจจุบันนี้โลกมนุษย์เนี่ย ประชากรโลกมนุษย์เนี่ยได้เพิ่มเป็น 7,400 คนแล้ว 7,400 ล้านคนแล้ว สิ่งที่หลายคนห่วงใยมากก็คือว่าอนาคต โลกนี้จะวิกฤตเรื่องอาหาร เนื่องจากภาวะโลกร้อน พื้นที่ทำการเกษตรถูกเบียดขับ ดังนั้น เพื่อแก้ไขปัญหาโลกปัญหาประชาคมอาเซียนและประเทศเราด้วย ทางโครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชน ภายใต้การสนับสนุนของมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เห็นสมควรสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนเครือข่าย เกษตรธรรมชาติ150 ครอบครัวที่ดำเนินการอยู่ ช่วงที่เรามาส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยผ่านมาแล้ว1 ปี ปรากฏว่าการดำเนินการของเกษตรกรในเครือข่ายเกษตรธรรมชาติเนี่ย ได้มีความคืบหน้าในระดับหนึ่ง วันนี้เขาจึงได้นำสิ่งเหล่านั้นมาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อจะสรุป ผลงานและขยายผลออกไป ยังจังหวัดยโสธรจนเต็มจังหวัด